ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม แฮ็กบ่าวดอยครับผม พาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงครับ พี่น้อง แดดออกจักหน่อยครับ ฝนบ่ตกครับ บรรยากาศงามๆ ยามมื้อแลงครับพี่น้อง ติดตามยาวไปครับ ถ้าผู้ใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแฮ็กบ่าวดอยนะครับพี่น้อง ภาพบรรยากาศงามๆ ครับพี่น้อง ก็จะเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆ ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย ซอยแชร์ ซอยติดตามนะพี่น้องเอ้ย หาวิว หาวิวครับ พัดบนเบิ่งไกลๆ ครับพี่น้อง งามบ่ครับ ภาพบรรยากาศงามครับ ก่อนที่ฮอด 48 ครับพี่น้อง นี่ก็ลงเขาอยู่ครับ แสงกำลังงามเลยพี่น้อง แดดออกนิดหน่อยครับ ซอยติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ย ช่องแฮ็กบ่าวดอยครับ 48 เห็นบ่พี่น้อง ข้างล่างนะครับ สวนส้ม โอ้ งามครับ ผมบ่ได้จับถ่ายแล้วครับพี่น้อง จับใส่กล้องหน้ารถครับ จับใส่กระจกรถครับ มันก็บ่ได้ภาพมุมกว้างปานใดครับพี่น้อง ถ้ามีคนถ่ายให้ก็สิได้ภาพมุมกว้างอยู่ครับ ถ่ายป่าถ่ายเขาครับ สไตล์แฮ็กบ่าวดอยคือว่าแล้วครับ สไตล์ตั้งชื่อแล้วครับ แฮ็กบ่าวดอยสมชื่อแล้วครับ ถ่ายแต่ป่าแต่เขาแต่ดอยครับพี่น้อง เขาว่าเบิ่งช่องนี้นี่บ่ผิดหวังครับพี่น้อง <laughs> ได้เบิ่งแท้ครับ น้ำป่าน้ำเขาน้ำดอยครับ <laughs> ภาพบรรยากาศงามครับพี่น้อง ฮอดแล้วป้อม 48 ครับพี่น้อง ถึง 48 แล้ว หม่องนี้หม่องโค้งนี่มาถ่ายรูปนี่งามเด้พี่น้อง ตอนนี้ฮอดศาลานี่ครับ บรรยากาศงามยามแลงครับ สวนกะหล่ำเขียวขจีนะครับ โอ้ แล่นออกกำลังกายอยู่ครับ บรรยากาศดีครับหม่องนี้ครับ ออกจาก 48 น้อยเดียวครับพี่น้อง โอ้ แล่นออกกำลังกายครับ 48 แล้วพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับพี่น้อง ช่องแฮ็กบ่าวดอยครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ